รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้เย สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรนิวส์ 32 กับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้ว เจอกันทุกวันอาทิตย์ช่วงเวลาเช้าๆแบบนี้เรามีนัดกันนะครับ ที่ช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข 32 นั่นเองนะครับ เรื่องราวของเกษตรกรเทคโนโลยีใหม่ๆ ศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีต่างๆ ทั่วทิศแดนไทย จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักผ่านรายการนี้นั่นเองนะครับ และในช่วงแรกรอบวันทันเหตุการณ์ เกษตรกรของเราทำอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ
สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมา หรือสปก.นครราชสีมา จัดสรรพื้นที่ในเขตปฏิรูปที่ดิน ให้แก่เกษตรกรหมู่ 15 บ้านเหนือ ตำบลปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อทำการเกษตร เช่น ปลูกองุ่นไซมัสคัส ฝรั่ง พืชผักสวนครัว พร้อมส่งเสริมการสร้างระบบสมาร์ทฟาร์ม IoT เกษตรอัจฉริยะชุมชน นวัตกรรม ลดต้นทุน ลดเวลา ลดแรงงานในการทำการเกษตร อาทิ ปรับปรุงแหล่งน้ำที่มีอยู่เดิม ให้สามารถเก็บกักน้ำได้มากขึ้น การนำน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ ทั้งแหล่งน้ำบนผิวดิน และแหล่งน้ำใต้ดิน มาใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตร รวมไปถึงการอุปโภคบริโภคในครัวเรือน การก่อสร้างระบบส่งน้ำ และระบบกระจายน้ำในพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดิน โดยการนำระบบ Smart Farm IoT เข้ามาใช้สั่งการระบบชลประทาน เพื่อลดระยะเวลาในการทำเกษตรกรรม เพิ่มผลผลิตสร้างรายได้
ที่ทำกิน 1 ไร่ไอ้ที่อยู่อาศัย1ไร่และที่ทำกิน 5 ไร่เพราะฉะนั้น 1 ไร่เลยกลายเป็นพื้นที่อินทรีย์ปลูกผักอินทรีย์ปลูกกินเหลือขายขยายแจก แล้วก็สร้างเศรษฐกิจจากกระบวนของผักที่เป็นผักใบนะครับแล้วก็ไม้ผลระยะสั้นระยะกลาง ส่วนพืชเศรษฐกิจจะไปอยู่ในแปลงที่เป็นแปลง GAP ทั้งหมด มีเกษตรอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือเป็นเกษตรอินทรีย์ 100% ในพื้นที่ 100 ไร่ เพราะในบริเวณนี้จะมีการทำแนวเขตป้องกันพวกสารต่างๆ อย่างชัดเจน จนได้ใบรับรองเกษตรอินทรีย์แล้ว อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นพื้นที่ซึ่งไม่มีน้ำเราต้องปลูกพืชเศรษฐกิจนะครับในภาษาผมเรียกว่าพืชเทวดาเลี้ยงที่มันจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยอยู่ ก็จะเป็นพวกข้าวโพดมันอ้อย พื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ได้รับการจัดสรรที่ดินจากคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคตช.
ด้วยกระบวนการที่ผ่านมาของที่ดินนั้นเราไม่ได้เข้าใจอย่างชัดเจนเพราะว่าเราเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์ประเด็นก็คือว่าเมื่อเราเข้ามาทำประโยชน์ในช่วงปี 60 พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่รกร้างว่างเปล่าแล้วก็ไม่มีต้นไม้ใหญ่นะครับเนื่องจากว่าพื้นที่มีการปรับพื้นที่ไปแล้วก็ในพื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่ราบลุ่มหลุมลึกคลองแล้วก็เป็นภูเขานะครับแตกต่างกันไปเป็นพื้นที่โล่งแล้วเราเข้ามาก็เริ่มมาจัดสรรแปลงของแต่ละแปลงส่งเสริมให้สร้างบ้านส่งเสริมให้ทำเกษตรในรูปแบบของตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยการปลูกกินเหลือขายขยายแจกทำมาตรฐานอินทรีย์เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวครับจริงๆสปก.ตั้งแต่เริ่มเข้าแปลงครับสปก.ก็จะมีการทำเรื่องของน้ำสาธารณูปโภคนะครับเป็นน้ำที่ใช้ในการอุปโภคนะในการใช้ในครัวเรือนในบ้านแล้วก็มีการให้เรื่องของปัจจัยการผลิตเรื่องของเมล็ดพันธุ์กับเรื่องของปุ๋ยอะไรต่างๆให้เรามาในช่วงแรกแล้วก็มีการส่งเสริมอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องขององค์ความรู้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็เข้ามาสู่กระบวนการการหนุนเสริมในเรื่องของการใช้ระบบสมาร์ทฟาร์มซึ่งระบบสมาร์ทฟาร์มเราก็มีความต้องการใช้เริ่มศึกษาค้นคว้ากันเองแล้วก็สร้างแล้วก็พัฒนาส่วนไหนที่เราขาดเราก็จะไปขอการหนุนเสริมจากสปก.นะครับซึ่งได้มีการหนุนเสริมเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทุกปีทางสปก.ก็จะมีเรื่องของการเติมสิ่งที่เกษตรกรอยากได้และขาดไปเช่นในครั้งก่อนก็จะมีเรื่องของระบบการกักเก็บน้ำครัวเรือนนะครับแล้วก็พอผ่านมาอีกปีหนึ่งเราก็มาขอเรื่องของระบบการกระจายน้ำแล้วก็ระบบการใช้สมาร์ทฟาร์มเข้ามาในระบบการปลูกนะครับเพื่อการลดต้นทุนลดเวลาลดแรงงานเพิ่มผลผลิตแล้วก็ใช้ทรัพยากรน้ำอย่างคุ้มค่าโดยให้เกษตรกรมีเวลาเพิ่มขึ้นต้นทุนลดลงก็รายได้เพิ่มขึ้นครับระบบสมาร์ทฟาร์มนะครับปัจจุบันการเกษตรเราก้าวหน้าไปไกลนะครับทั้งเรื่องของแรงงานทั้งเรื่องของปัจจัยการผลิตการจัดการเรื่องของโรคพืชและแมลงเราไปได้ไกลมากทั้งระบบอินทรีย์และระบบที่เป็น GAP อะไรต่างๆนะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับวันนี้เกษตรเราจะไปได้ก็ต่อเมื่อเรามีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องทุ่นแรงในการลดต้นทุนลดเวลาและเพิ่มผลผลิตเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับนวัตกรรมเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นเราต้องหยิบจับไปใช้ประโยชน์แน่นอนฮะสมาร์ทฟาร์มก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะที่จะให้เรานำไปใช้ประโยชน์ได้ประเด็นก็คือสมาร์ทฟาร์มแรกเริ่มเดิมทีราคาค่อนข้างสูงใช้ยากปัจจุบันนะครับเรามีการถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรฟรีนะฮะในการสร้างอุปกรณ์เหล่านี้ขึ้นมาอุปกรณ์เหล่านี้ครับราคาในท้องตลาดค่อนข้างสูงแต่ว่าถ้าเราลงทุนทำเองราคาหายไปเป็น10เท่าต้นทุนที่สำคัญที่สุดในการเกษตรคือเวลาเพราะเวลาเราสามารถเอาไปแลกเป็นเงินได้จังหวะที่เราต้องเสียเวลารดน้ำ4ชั่วโมงเราเอาเวลานี้ไปขายของเอาไปส่งผลผลิตหรือเอามาเพาะกล้าเพาะปลูกเราจะมีรายได้เพิ่มเข้ามาเทคโนโลยีนวัตกรรมเป็นสิ่งที่ไม่ได้ไกลตัวกับเราเราจะทำยังไงจะหยิบจับขึ้นมาเพื่อให้ก่อให้เกิดรายได้ต้นทุนที่ลดลงก่อให้เกิดสภาพทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดเราจะสบายขึ้นผมเชื่อแน่นอนว่าเด็กรุ่นใหม่ยังไงก็ต้องใช้ในวันที่เขาต้องใช้เราเตรียมความพร้อมให้เขาก่อนแล้วเขาก็จะมีช่องทางในการทำเกษตรทางดึงดูดให้เด็กรุ่นใหม่มาทำเกษตรเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับก็ฝากนะครับถ้าสนใจต้องการที่จะทำจะสร้างถ่ายทอดความรู้ฟรีครับ
กรมพัฒนาที่ดิน มุ่งเป้าสู่องค์กรอัจฉริยะทางดิน ดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนการใช้ที่ดินอย่างเหมาะสม มีความมุ่งมั่นในการพัฒนา ด้านความมั่นคง ด้านการเกษตร ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ ส่งเสริมการพัฒนาที่ดินในพื้นที่อย่างเป็นระบบ เพิ่มประสิทธิภาพการใช้ที่ดินให้เหมาะสม ด้วยระบบบริหารจัดการเชิงรุก เพื่อให้พื้นที่เกษตรกรรม ได้รับการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยี ด้านการพัฒนาที่ดิน ให้เกิดความสมดุลและยั่งยืน และการปลูกในพื้นที่ไม่เหมาะสมลดลง รวมถึงการบริหารจัดการทรัพยากรดิน และที่ดินด้วยชุดข้อมูลที่มีมูลค่าสูง ยกระดับแผนการใช้ที่ดินไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ กรมพัฒนาที่ดิน โดยกองนโยบายและแผนการใช้ที่ดิน ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานผ่าน 2 โครงการสำคัญได้แก่ 1. โครงการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมหรือ Zoning by AgriMap เป็นการปรับเปลี่ยนกิจกรรมการผลิตในพื้นที่ไม่เหมาะสม ใช้ประโยชน์ที่ดินให้เกิดประโยชน์ มีประสิทธิภาพ ตรงตามศักยภาพของที่ดิน และสอดคล้องกับความต้องการของตลาด โดยจะกำหนดเขตเหมาะสมในการปลูกพืช นำข้อมูลทางวิชาการ ในการวิเคราะห์ศักยภาพของพื้นที่ ซึ่งจะรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้แก่ ข้อมูลดิน น้ำ อากาศ สภาพแวดล้อมด้านต่างๆ นำมาวิเคราะห์ร่วมกับข้อมูลความต้องการในการผลิตพืช รวมทั้งวิเคราะห์ความต้องการของตลาด เพื่อหาความเหมาะสมของการทำการเกษตรในแต่ละพื้นที่ ที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพในการผลิตสูง รวมถึงการจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ เพื่อปรับโครงสร้างที่ดินในพื้นที่ไม่เหมาะสม ให้เหมาะสมกับการผลิตในพื้นที่ตาม AgriMap ในการปลูกพืชผสมผสานพืชชนิดอื่นนั้น กรมพัฒนาที่ดิน สนับสนุนการจัดทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ ให้เกษตรกรมีความพร้อมสำหรับปรับเปลี่ยนการผลิต ให้ทันก่อนฤดูการเพาะปลูกของเกษตรกร วิเคราะห์ความต้องการของตลาด เพื่อหาความเหมาะสมของการทำเกษตรในแต่ละพื้นที่ ที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพในการผลิตสูง ส่งผลให้เกษตรกรจะได้รับผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ ต้นทุนการผลิตที่ลดลง จากการเลือกพื้นที่ปลูกที่เหมาะสม รายได้ที่มากขึ้นจากความเหมาะสมในการผลิต เกษตรกรมีรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ลดภาระค่าใช้จ่าย ลดหนี้สินของครัวเรือน เกิดการจ้างงานในชุมชน สังคมอยู่รอด เกษตรกรอยู่ได้ สามารถทำการเกษตรต่อไปได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน 2. โครงการแผนการใช้ที่ดินระดับตำบล การทำแผนการใช้ที่ดิน จากการมีส่วนร่วมของผู้ใช้ที่ดินในพื้นที่ที่สร้างการรับรู้ เข้าใจ เข้าถึง มุ่งเน้นสนับสนุนการทำงานแบบมีส่วนร่วม ในระดับความร่วมมือ ระหว่างผู้ใช้ที่ดิน เกษตรกร อบต. หน่วยงานภาครัฐ เอกชนในพื้นที่ พัฒนาการวางแผนการใช้ที่ดินจากระดับนโยบาย ไปสู่การปฏิบัติ ด้วยแนวคิดการวางแผนการใช้ที่ดินตามปัญหา ความต้องการของชุมชน ให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ จากการรับฟังความคิดเห็นและวิเคราะห์ชุมชนแบบมีส่วนร่วม ผ่านกระบวนการสังคมข้อมูล ด้วย DPSIR Framework ซึ่งเป็นการวิเคราะห์สภาวะแวดล้อมตามบริบทพื้นที่ เพื่อหาต้นตอปัญหา ผลกระทบ และแนวทางรวมถึงวิธีแก้ปัญหา การขับเคลื่อนจัดแผนการใช้ที่ดินระดับตำบลนั้น ในการจัดทำแผนการใช้ที่ดิน ซึ่งได้ดำเนินการส่งเสริม และให้ความรู้กับเกษตรกรในการพัฒนาพื้นที่การเกษตร ให้เหมาะสมกับศักยภาพพื้นที่ตามแผน ผ่านโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ของกรมพัฒนาที่ดิน เช่น การปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยพืชสด ก่อสร้างแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน จัดทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ และโครงการกิจกรรมและหน่วยงานในพื้นที่ ที่มุ่งเป้าร่วมกับพัฒนาตำบลให้เกิดประโยชน์เหมาะสมตามบริบทของชุมชน เพื่อเป็นเครื่องมือนำทางในการบูรณาการ งานพัฒนาที่ดิน ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีด้านการผลิต เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ที่ดิน โดยให้เกษตรกรได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่ในตำบลของตนเอง มีการใช้ประโยชน์ในที่ดินอย่างเหมาะสม และเกิดการเรียนรู้ร่วมกันของคนในชุมชน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรในพื้นที่อย่างแท้จริง เพราะเป็นการกำหนดแนวทางในการใช้ประโยชน์ที่ดินให้มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล ถูกต้องตามศักยภาพของดิน และเกิดประโยชน์สูงสุดนำไปสู่การใช้ที่ดินอย่างยั่งยืน ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในตำบลให้ดีขึ้น เกิดผลเป็นรูปธรรม กรมพัฒนาที่ดินได้ดำเนินการจัดทำแผนการใช้ที่ดินจำนวน 7,255 ตำบล ภายในปี 2570 เพื่อให้เกษตรกรกินดีอยู่ดี มีรายได้ มีอาชีพมั่นคง สินค้าเกษตรมูลค่าสูง ทรัพยากรเกษตรยั่งยืน
เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมฮะ ได้ฟังแบบนี้แล้วรับรองว่าภาคเกษตรกรไทยยั่งยืนแน่นอนครับ และช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆ เคล็ดลับเด็ดๆ มาฝากทุกคน อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน พักสักครู่เดียวครับ